มีโตกัดด้วยนี่ครับพี่น้อง มันสิโดดตีหญ้านี่ โดดตีหญ้าพันหญ้าไหมพี่น้อง อู้ เบ็ดขาด โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาแบบมืดๆครับ วันนี้มาเล่นมาล่อของใหญ่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับ เบ็ดเหยื่อลอยครับ ได้เหยื่อปลาหมอ เหยื่อปลาหมอครับ เหยื่อปลาหมอครับ เหยื่อปลาบู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้กันครับ เดี๋ยวจะ มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นครับ เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดครับ ปลาใหญ่หลายครับอยู่นี่ มีไอ้ชะโด มีปลากายครับ หลายครับ แต่ว่าเหยื่อมันได้มาบ่หลาย เดี๋ยวไปหาเหยื่ออีกก่อนครับ อันนี้ก็ปลาบู่ครับ ใส่เหยื่อปลาบู่ไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ไว้ประมาณสี่อันแล้วครับ เดี๋ยวไปหาเหยื่อครับ เดี๋ยวหาลุ้นมื้ออื่นเลยครับ ว่าสิมีโตวะ มาครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปเบิ่งเบ็ดปลาใหญ่ เฮามาหาเหยื่อก่อนครับ พอดีใส่มองไว้แต่มื้อเช้านี้ครับ เดี๋ยวสรุปเหตุการณ์เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้มาใส่เบ็ดยามค่ำ เพื่อที่ใส่แล้ว ใส่มองพร้อมกับมืด บัดนี้โทรศัพท์ก็เปียกน้ำ ถ่าย เปิดก็บ่ได้ ตายเลยครับ ไอโฟน นี่มื้อเช้ามากะบ่ได้ปลาจักโตครับ เบ็ดใส่ไว้เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อเช้าก็ใส่ไว้ เหยื่อใส่เพิ่มไว้ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่ง เบิ่งอีกแล้วก็ตอนแลง ตอนแลงใส่ไว้ มื้ออื่นมาเบิ่งอีกครับ มื้อนี้เดี๋ยว ยามมองมัน ยามมองไปก่อนครับ หาเหยื่อไปก่อน เดี๋ยวจะไปลุ้นปลาใหญ่ครับ ใส่ไว้อยู่มันน่าจะ 10 กว่าหลังได้อยู่ครับ โอ้ มีอยู่ด้วยครับพี่น้อง ปลาหมอครับ เข็งหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่ามันตายแล้ว ใส่ไว้ตั้งแต่เช้าครับ บ่ได้มายาม อันนี้ใส่ตามทางเดินครับ น้ำท่วม ตะกี้ขี่รถเข้ามา ตอนนี้น้ำมันท่วมแล้วครับ รถเข้ามาบ่ได้ ผมเลยใส่มองเลย หาเหยื่อก่อนครับพี่น้อง เผื่อเหยื่อมันตาย เราก็จะได้ไปเปลี่ยนครับ โอ้ ปลาเข็งนี่ก็เหยื่อชั้นดีเลยนะครับ แต่ว่ามันตาย โอ้ อันตรายครับ โทรศัพท์เปียกน้ำ ตายไปเครื่องนึงแล้ว ไอโฟน เซ็งเลย นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันครับ เดี๋ยวผมหาเหยื่อก่อน เอา เมื่อกี้นี่ได้กดชัตเตอร์บ่นี่ ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งลูกชะโดครับ พอดี <laughs> ผมว่าผมกดถ่ายแล้วนะ บ่ได้กดถ่ายบ่ มันติดตาข่ายครับ นี่ครับ ใส่นี่ ติดเทื่อละหลายตัวเลยครับ ได้ทุกมื้อเลยครับ เดี๋ยวเป็นลุ้นตัวใหญ่ครับ มันต้องมีติดเบ็ดเฮามั่งละ เป็นลุ้นตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน นี่ครับพี่น้อง ติดอีกแล้วนี่ ติดตลอดครับ ได้เรื่อยๆครับ มันน้ำขึ้น มันก็มานำปลาครับ เทื่อติดเป็นฝูงเลยครับ ลูกคอกครับ ชะโดหลายครับพี่น้อง แต่ว่ามันจะกินเบ็ดเฮาบ่ ถ้ากินเบ็ดอ่ะ มันต้องดึงจมปลาไว้ ผมว่าคนต้องบ่เห็นละ แต่ถ้าดิ้นตุ้ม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 นี่ คนเขาเห็นครับ เพราะว่าเรือมันแล่นไปแล่นมา มันมาหาตีปลาโดคือกันครับ เขามาตีเบ็ดครับ นี่ครับ ใส่นี่ติดหลายครับ มีเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งครับ เป็นพวงเลย ไปครับ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง มาพี่น้อง ติดเป็นพวงเลย ชะโดน้อย หลายครับ มาดูนี่หลาย ตายไปแล้วครับ มันตายเร็วครับปลานี่ ติดมาห้าตัวแล้วครับ เฮ็ดแดดเดียว เฮ็ดส้มก็ได้ครับผม เฮ็ดส้มเป็นตัวเลยครับพี่น้อง ส้มตอนเลย คนลงมาหลายครับ ทั้งเรือทั้งอิหยังบ่รู้ มีแต่เสียงคนแตกสวดๆ อยู่ ตั้งแหครับ เน่าละมั้งนี่ปลาเข็ง เน่าเร็วครับ ปลาเข็งก็ได้ ไปครับ ปูมันดึงเข้าป่าพุ่น อู้ นี่ นี่พี่น้อง ปลาโดหลายครับพี่น้อง ว่าหาตัวใหญ่นี่ใส่เบ็ดไว้นี่ บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ครับ คาแต่ปลดปลานี่ก็เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้ว ปลามันติดดีครับ มันอยู่ในป่า ปลามันแล่นในป่าครับพี่น้อง น้ำมันขึ้นหลาย ไปครับ ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ เป็นพวงเลยครับพี่น้อง เบิดหมู่แล้วมั้งนี่ ลูกคอกนี่ สุดยอดครับ บ่ได้ตัวใหญ่เอาตัวน้อยก็ได้วะ <laughs> เป็นพวงเลยครับพี่น้อง เบิดฝูง หาอยู่หากินครับพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อครับ มันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ เฮาบ่เฮ็ด เฮาบ่หา เฮาก็บ่ได้กิน หาเพื่อดำรงชีวิตครับ เป็นระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิต ของสิ่งมีชีวิตของโลกนี้ครับ ก็วนเวียนกันไปจั่งซี้แหละครับ <coughs> ปลามันเป็นอาหารสำหรับ มันเป็นสำหรับอาหารทุกอย่างแหละครับ ทุกสิ่งมีชีวิตแหละครับ เพราะว่าตัวหนึ่งมันก็ออกไข่เป็นหลายร้อยหลายพันตัวครับ มันแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วครับปลา อย่างพวกสัตว์ใหญ่สิผมก็บ่กินครับ อย่างปูปลาสิมันสำหรับให้อาหารคนอยู่แล้วล่ะครับ ปลาเข็งก็หลายครับพี่น้อง แต่ว่าก็เน่าหลายครับ ปลาโด โอ้ หลายเลยนี่ ได้ มันสิเป็นโลแล้วบ่ ปลาเบ็ดปลาแดก ปลาเข็งมันตาย ไปครับพี่น้อง มันกันไป มันแตกซั่วๆ อยู่ในป่า เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับ นี่ใส่เหยื่อปลาขะแยงครับ ปลาสะแยง เบิ่งมาหลังสองหลังแล้วครับ เงียบครับ เบ็ด คนหลายครับ คนใส่มอง คนใส่มอง คนใส่เบ็ด หลายครับ ถ้าติดปลากะคือสิเสร็จเขาเบิดแล้วครับ <laughs> คนมาหลายโพดครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปยามมันก่อนครับ เริ่มมืดแล้ว เรามีช็อตเด็ดสิถ่ายเบิ่งครับ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วคือทรงเงียบๆ คุณเป็นยังไง ปลาใหญ่นี่กินเหยื่อยากครับ เพราะว่าปลามันหลาย อาหารมันหลายครับพี่น้อง ไปครับ ลุ้นกันไปครับ ถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง เบิ่งสภาพ นี่ครับเบ็ด ไหนล่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเบ็ด โอ้ แสดงว่ามีโตกัดด้วยนี่ครับพี่น้อง มันสิโดด โดดตีหญ้านี่ โดดตีหญ้าพันหญ้าแม่พี่น้อง โอ้ มุ่นเบิดเลยครับแถบนี้ น่าจะหลุดครับ โอ้ มึง ของวันบ่ได้มาเบิ่งครับ มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้น ลักษณะนี้นี่แม่นแท้แล้วครับ เบ็ดยังอยู่ครับ เรียกหอยไว้หม่องนี้ครับ โอ้ เสียดายเด้เนาะ มาบ่ทันครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อไปก่อน เอาอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด มุ่นเอเล่เลยครับ ตายคานี่บ่นี่ โอ้ย เบ็ดขาด โอ้ ขาดครับพี่น้อง โอ้ ต้องเฮ็ดใหม่แล้วแบบนี้ ต้องเอาสลิงแล้วครับพี่น้อง มึงดู เบิ่งมันพันครับ หมุนเอเล่เลยครับพี่น้อง บ่อยู่ว่ะ เสียดายเด้ครับ พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง สายลีดขาดเลยครับ สายหน้า เบิ่งมันพันครับ ง่าไม้หักเบิดเลย ว่ามันสินอนตายกึ่งดึงบ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ เสียดาย มาแล้วครับพี่น้อง มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หนักหนักครับพี่น้อง หนักหลายครับ โอ้ เต็มถาดครับพี่น้อง สารพัดปลาเลยครับ เสียดายชะโดครับ โอ้ เบ็ดขาดครับ ต้องเฮ็ดสายหน้าใหม่แล้วครับ บ่ไหวครับ บ่ไหว โอ้ เสียดายแฮง นะครับ ชะโดครับ เบิ่งครับ สิได้จักตัว นี่ครับ ชะโดน้อยครับ ตัวนี้บ่ได้ เบิ่งตัวน้อยไปก่อนครับ เดี๋ยวรอบหน้าต้องแก้มือใหม่ครับ เฮ็ดสายหน้าใหม่ครับ เอาสลิงแท้เลยบัดนี้ เอาสายลวด สายลวดดักหนู เบิ่งในยูทูบเขาครับ ก็เลยเฮ็ดตามเขา ขาดครับพี่น้อง เอาบ่อยู่ครับ โอ้ ปลาก็หลายครับ ปลาน้อยก็หลายครับ ได้หลายครับมื้อนี้ หมานครับ หมาน หมาน ชะโดน้อยยกฝูงครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ